วันนี้เป็นการพบกันระหว่าง Kasetsart FC ครับเจ้าถิ่นเปิดบ้านพบกับ CHANTHABURI FC ทั้งสองทีมครับอันดับตารางคะแนนนี่ ใกล้กันเลยครับ จันทบุรีครับ แข่ง 7 นัดมีเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากทางขวามือไปซ้ายมือครับ มาทางซ้ายครับบอลอยู่ที่แพทริกซิวา ไม่ดีครับจังหวะนี้โดนอ่านได้แล้วแม่แต่ โอ้โหจังหวะ เข้าไปเบียดแย่งของ ดูครับจันทบุรี เปิดเข้ามาครับโมต้าลูกนี้ ไหลมาแล้วยิงด้วยขวาไม่ตรงกรอบครับตัวรอดได้ดีครับณัฐวัฒน์แล้วจะเปิดทะลุช่องแม่ลูกนี้ วันเดอร์หลุยไปเกี่ยวบอลก่อนครับมีไทกะมาซึนากะนะครับวิ่งเติมไปแต่จังหวะนี้ครับได้เติมขึ้นมาแล้วเมธีสารคำให้กิตภาสครับเอาแล้วครับได้หลุดขึ้นมาทางซ้ายกิตภาสโยกเข้าซ้ายแล้วยัดเสาแรกมายังตรงตัวครับ โอ้โหอัครพลชัยคิรินครับ อยู่ที่เมธีสารคำครับ ออกมาที่คริสเตียนอเล็ก คืนเกมทางซ้ายครับ มองแล้วเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษไม่ถึงเมธีครับ อาจพาบอลหนีมาริมเส้นแล้วเข้ากลางคริสเตียนอเล็กยกบอลหนีมาได้แล้วครับ แล้วแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับยังมี ยานาลิสสุขเจริญครับแบ็คขวาของจันทบุรีครับ อย่างกฤษณะครับกฤษณะมาที่อีจองชอน อีจองชอนให้มาที่อานนท์สมกรโดนจิ้มแล้วแต่ว่ายังเข้าทางอีจองชอนครับ เบิร์นยาวขึ้นมาเก็บบอลได้ครับจังหวะนี้แต่ว่าจับบอลแรกไม่ดีครับอานนท์สมกร บอลอยู่ที่ไทกะแล้วให้มาลูกนี้วันเดอร์หลุยไม่ทันแล้วครับ อานนท์เปิดจังหวะเดียวไปเสาสองแล้วก็รับสบายเลยครับอัครพลชัยคิริน ออกมาแต่ นี้ครับให้มาที่คริสเตียนเล็กครับคริสเตียนเล็กพาบอลเข้ากรอบเขตโทษคริสเตียนเล็กโดนลุม3และยิงด้วยขวาบอลฉลับติดบล็อกออกหลังไปครับโอ้โหคริสเตียนเล็กครับ โอ้มา ณัฐวุฒิชนะชาญครับจะเปิดเองเลยครับจังหวะนี้ ณัฐวุฒิเปิดมาอย่างสกัดทิ้งออกไปก่อนครับบอลไม่ไปไหนอยู่ในกรอบเขตโทษมงที่ทีหนึ่งครับบอล เป็นของเกษตรครับจังหวะนี้ กิตภาสเปิดมาให้คริสเตียนอเล็กก็ไม่แม่นแล้วครับโดน ตัดได้โดยณัฐวัฒน์ขึ้นมาครับจากทัพพิชา ไกล่าครับออกขวามาที่อานนท์เปิดยาวๆขึ้นมาเอาแล้วไปลื่นคริสเตียนเล็กกับบอลได้แล้วจังหวะนี้โยกเข้าซ้ายข้างถนัดแล้วก็โยกเข้าขวาคริสเตียนยิงโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โหคริสเตียนเล็กครับโอกาสที่2เขาครับ เดียวเดียวกับ อัครพลชัยคีรินแล้วครับ อะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันไปก่อนครับในช่วง 45 นาทีแรกที่0-0ครับ ตัวผู้เล่นนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังครับแต่ว่าก่อน หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ เทวาแสงนาโทนะครับลงมาสกัดทิ้งออกไปครับเป็นบอลทุ่มครับของจันทบุรีทีมผู้มาเยือน ณัฐวัฒน์ครับพาบอลขึ้นมาให้มาทางซ้ายแล้วครับเอาแล้วครับ เป็นปฏิพัฒน์คำสัตย์ครับ โดนลุม2ลุม3สุดท้ายโอ้โหเรียกฟาวได้ครับปฏิพัฒน์คำสัตย์ครับ ปฏิพัฒน์นี่ครึ่งเวลาครับ ในกรอบเขตโทษนี่ประกบกันนี่สูงพอๆกันเลยครับผู้เล่นทั้งสองทีมครับ แล้วเปิดเข้ามาเสาแรกยังมงสกัดทิ้งออกไปได้ก่อนครับ เป็นคริสเตียนอาเร็กนะครับ แม่จังหวะนี้ โดนตัดฟาวล์ครับตรงกลางเลยครับไกรลาด คือเวลาหลังนี่การ เปลี่ยนตัวของ Kasetsart FC มีการสลับเปลี่ยนตัวผู้ เล่นลงมานี่ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนตำแหน่งกันด้วยนะครับเอาทศพลยอดจันทร์นะครับ ไปเล่นแบ็คขวานะครับ และเอาอานนท์สมกรนะครับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ ตัวรับตำแหน่งถนัดแล้วครับ เข้ามาตรงกลางครับจังหวะนี้พลิกได้แล้วครับจันทบุรี ขึ้นมาทางซ้ายครับปฏิพัฒน์ ให้มาที่วันเดอร์หลุย ดึงจังหวะแล้วไหลเข้ามาตรงกลางแล้วแต่งหนีมาลายอน บอลขู่คิกอยู่ครับยังสกัดที่เข้ามาก่อนครับอภิภู เป็นมาลายอนครับมาที่ไทกะมัตสึนากะเข้าซ้ายและซัดโอ้โห ได้ลุ้นเลยทีเดียวครับไทกะมัตสึนากะครับ ดูเลยครับจังหวะจี้เข้าหากรอบเขตโทษของเรโอสุเกะนากาซาวะครับ สกลวัฒน์ครับให้มาที่ณัฐวัฒน์ เปิดไม่ดีแล้วครับณัฐวัฒน์ครับเมธีแทงทะลุช่องมาที่คริสเตียน เอาเป็นไกลลาดครับขออภัย ไกลลาดให้มาที่เมธียังดึงจังหวะแล้วซัดด้วยซ้ายลูกนี้บอลไม่ตรงกรอบครับห่างไกลครับยิงลูกนี้ครับของเมธีสารคำ แล้วไก่ลาดครับลูกนี้ให้มาที่คริสเตียนโยกมาแล้วเปิดเข้ามาตรงกลางยังสกัดที่เข้าไปก่อนครับแม่บอลไม่ไปไหนครับ ไปที่กฤษณะ ออกมาทางซ้ายครับ กิตภาสจะให้เมธีก็ไม่แม่นครับโดนจันทบุรีดักได้ครับ จะเปลี่ยนจากรับเป็นลุกแล้วครับจันทบุรี ให้มาที่มาลายอนแล้วดีดต่อมาลูกนี้เข้าในกรอบเขตโทษโยกเข้าขวาแล้วยิงโอ้โห super save ครับ ทัดพิชาอักษรศรีครับ super save ครับและขว้างบอลไวมาเลยครับบอลอยู่ที่กิตภาสที่ ต้องบอกว่าเขา1-1นี่ทางฝั่งจันทบุรีนี่เอาไม่ค่อยอยู่เลยครับ แต่เกมรับของจันทบุรีนี่ยังเหนียวแน่นนะครับในจังหวะจบสกอร์ของ Kasetsart ที่ไม่ปล่อยให้ยิงง่ายๆครับเข้าถึงตลอด ฟาวล์แล้วครับจังหวะนี้ครับของ Kasetsart ครับไปทำฟาวล์ แล้วเปิดเข้ามาแล้วได้มงเรียบร้อยเลยครับโอ้ CHANTHABURI FC ครับได้ประตูขึ้นนำจาก ลูกมงของ มาลายอนครับ โอ้โหไปเสียสมาธิครับเกมรับของ Kasetsart FC ครับ โอ้โหดูครับ จังหวะเปลี่ยนตัวลงมาอยู่ครับ แล้วเปิดเข้ามาไม่มีใครประกบครับวิ่งมาหม่งคนเดียวเลยครับมาลายอนครับยอดจันเปิดเข้ามาลูกนี้หม่งชงเข้ามาได้ครับจันทบุรีได้ฟาวล์แล้วครับเปิดโด่งๆเข้าไปดูแล้วครับในกรอบเขตโทษลูกนี้มงชงเข้ามาแล้ว Kasetsart ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยครับตีเสมอแล้วครับ โอ้โหลูกยิงของ ฤทธิเดชเพ็ญสวัสดิ์ครับโอ้โหตีเสมอจนได้ครับ โอ้โหแต่ว่าอีจองชอนครับสะใจก่อนเลยครับเหมือนเป็นคนยิงครับ โอ้โหนี่แหละครับ โอ้โหจังหวะเปิดเข้ามาแล้วมงชงครับ ไปเข้าทางฤทธิเดชเพ็ญสวัสดิ์เกี่ยวเข้าซ้ายข้างถนัดและยิง
สำหรับแมตช์ต่อไป ในบ้านของ Kasetsart FC นะครับ จะ แข่งขันในวันที่ 28 ตุลาคมนะครับ